เกี่ยวอะไรกัน
ใครจะซื้อครับ ใครจะซื้อครับ
ขายอะไรครับพี่เหลือ
ขายควายช่วยแม่ครับ
เท่าแขนไม่ถึงร้อย เท่าแขนไม่ถึงร้อย
มึงขายอะไร
ขายข้าวหลาม
เออได้ได้ได้ หมูเด้ง
อะไรครับ คุณขายอะไรครับ
สลัดไข่
ซื้อไหมครับ
อะไรอีก
ขายควายช่วยแม่
อันนี้ขายแม่จะซื้อควายครับ แม่ขายนาไม่เป็นอ่ะ
เอาไหมครับ
ไอ้ที่ขายอะไรอ่ะ
ป่าตาคนแบบเหี้ย
เขามีแต่แบกกุ้ง พวง มาไหล พวง มาไหล
เดี๋ยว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 ไอ้โยกขายอะไร
ขายพวงมาลัย
ขายยังไงพวงอะไร
พวง มาไหล
ขายพวงโอ้โห ดามากขายพวงมาลัย
อะไรอีก
น้ำตาน้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
ไม่พ่อเมาจะพากลับบ้าน สุนารีหยีเหม็น สุนารีหยีเหม็น ขายเทปสุนารีขายลูกหยีขายลูกเหม็น ล้อมรวมกันสุนารีหยีเหม็น
อะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ เอ๊ะขายอะไรลูก
กะหรี่พับ
ตีกะหรี่เนี่ยเดิน
มาตีกะหรี่
มาเที่ยวมาเที่ยว
ซื้อไหมครับของผมเองครับ ซื้อไหมครับของผมเองครับ
ขายอะไรพวง
มะเขือพวงครับ
กูนี่นึกกูกูนึกออก
อะไรอีก
มึงขายอะไร ขอให้บ้านมึงไฟไหม้อ่ะขายอะไร
ไก่สามอย่าง
สามอย่างแม่ถึงเมื่อกี้ ชักคิด ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตั้มขายอะไร
ไข่ปิ้ง
ร้านเขาอยู่นี่
ขายอะไร
นมเย็น
หรือว่าขายอะไรพี่เด้อมันมาขายอะไรนมเย็นผมมาดูนมไง
จะซื้อเปล่า
อะไร
เอ๊ะทำไมทักมันจะหา
ทักหน่อยทักหน่อย
อย่าไปสนใจแม่ง
ทักทักเขาหน่อย
เดี๋ยวไอ้ยองมึงขายอะไร
ขายปากกัน
ไอ้เชื่อได้อยู่อ่ะขายประกันเว้ย
ขายประกัน
ได้เว้ยได้เว้ยได้ได้เว้ย ยงได้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ขายประกันเก็บไว้ได้เว้ย
ปลาร้าจักกะบุ๋ม ปลาร้าจักกะบุ๋ม
ขายอะไรพี่
ขายอะไร
กูพูดชัดออกอย่างนี้มึงยังกูแปลอีกเลย
โอ้ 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 โอ้
ขายอะไรเนาะ
โอ้เลี้ยง
อ๋อ
มาขายโอเลี้ยงครับ
โอ้ต้น
ครับก่อนจะเลี้ยงรับแขกรับ
ขายอ้อยค่ะ
อะไรอีกแต่ยุ่ง
เดี๋ยวนะ คุณคุณขายอะไรครับ
ยาบ้า
อะไรอีกมาดิ
ขายอะไร เล่นไม่ได้ละ
ขาย
ทำไมอ่ะ
จะขายหมูสามชั้น
เอาแล้วหาทำไมอ่ะ
ไม่รู้หายไปไหนตัว อยากให้กูรู้นะใครขโมยหมูกูซ่อน
ซื้อไหมครับของผมเอง
ขายอะไร
มะเขือพวง
ขายไปแล้ว
หมูพวง ปลาร้าจักรบุ๋ม
อะไรอีก
ปลาร้าจักรบุ๋ม
ขายอะไร
ก็ปลาร้าจักรบุ๋มตะกี้มันยังไม่หมด เอาขายอะไรมายืน
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนเป็ดกีตาร์จริง
มึงขายอะไรเทพ
ส่งพ่อขึ้นรถไฟ อะไรฮะคุณคุณครับคุณขายอะไรครับ
เป็ดล่อน
เนี่ย มานี่ดิ มา ถือ แล้วก็ไปลงดิน รดน้ำใส่ปุ๋ยด้วย
ขายอะไร
เป็ดปักกิ่ง
ได้ได้ได้ครับ เป็ดปักกิ่ง ก็หน้าเป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขายอะไรนะ
ข้าวหน้าเป็ด เดี๋ยวเดี๋ยวขายอะไร
ยำตีนเป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขายอะไร
เย็ดเป็ด
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ผมว่าเอาเอาขึ้นรถรถไฟกลับกรุงเทพกันเลยดีกว่าตอนนี้
โอเค นี่เป็นมุกสมัยโอ้โห
อ่ะ
หลายสิบปีมาก
มุกนี้ถ้าเป็นตลกรุ่นเก่า